ครับสวัสดีครับ FC และก็เพื่อนๆนักตกปลานะครับ วันนี้นะบังพามา หมายคลองนะครับที่น้ำกำลัง ลดใหม่ๆนะครับ น้ำสวยมาก สำหรับเมื่อวันก่อนนะครับน้าบังมาตีแล้วก็ ถ่ายวิดีโอนะครับ ก็เป็นแนวตั้ง เสร็จแล้วพอไปตั้ง ค่าตัดต่อคลิปนะครับ ไปตั้งค่าผิดก็เลยภาพวิดีโอออกมาดูเล็กนะครับ วันนี้จะมาแก้มือใหม่ เดี๋ยวจะถ่ายให้ แนวตั้งเหมือนกัน แล้วก็ตั้งค่าให้ถูกต้องนะครับ <laughs> หวังว่าคงจะไม่ผิดพลาดอีก โอเคครับมาชมกันครับหมายคลอง น่าจะมีตัวนะครับ หมายสวยมาก ไปชมกันครับ เอา โดนนะครับโดน ช่อนไซปลาเค็มนะครับ ครับสำหรับ หมายคลองนะครับ ก็ไซ ปลาเค็มไซเว้นๆนะครับ น้ำสวยมากนะครับ รอกับปลานิดนึง ครับวันนี้มาแก้มือนะครับ เพราะว่าวันก่อนไปตีนะครับ ไปตีปลาแล้วก็ไปตั้งค่าของกล้องผิดนะครับ เดี๋ยววันนี้จะแก้มือใหม่ โอเคโดนเต็มๆเลยใส่นี่ ใส่เว้นๆสุดยอดมากครับเช้าๆนะครับหนึ่งแต้ม ลมพัดนะครับ ลมพัดมาจากด้านข้างตีฟู่เลย ไม้สวยๆน่าจะมีตัวเยอะนะครับมาลุ้นกัน โอ้โหโดนอีกแล้วนะครับ โดนอีกแล้วโดนอีกแล้ว โดนอีกแล้วนะครับ แต้มที่สองนะครับแต้มที่สอง ใส่เว้นๆนะครับพุ่งออกไปเลยเมื่อกี้ โอเคนะครับมาหมายนี้ไม่ผิดหวัง เดี๋ยวจะลองตีไปเรื่อยๆนะครับ สองแต้มละ โอเคเดี๋ยวเก็บปลาก่อนครับมาดูหมายสวยๆตรงนี้อีกจุดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวลองตี ตรงมุมอีกสักครั้งสองครั้ง ใช้กัดสลิงนะครับเสียง อุ้ยกัดอุ้ยกัด มันเว้นขนาดไหนกัดไม่โดน คงจะเล็กมากนะครับกัดเบา เว้น กัดเบากัดช้า โอ้ <laughs> ไม่ทันดูนะครับเมื่อกี้เว้นมากนะครับตัวนั้น เล็กสุดๆ เล็กสุดๆไม่เอา มันเล็กเกิน ไว้ตัวก่อน กัดอีกนะครับกัดอีกกัดอีกโอ้โหเว้นขนาดไหนดูเองนะครับ เว้นขนาดไหนดูเอง ดูนะครับ เว้นจริงๆแต่ก็อ้วนอยู่นะครับช่วงนี้ช่วงโควิดนะครับ ช่วงโควิดช่วงประหยัดนะครับเดี๋ยวขอเก็บดีกว่าเอาไปทอดนะครับ เอาไปทอดเอาไปทำกับข้าวได้นะครับเว้น อย่างนี้ก็ ประหยัดได้ก็ประหยัดนะครับกินได้ก็กิน เว้นก็ไม่เป็นไร นี้ดู อะไรดำๆตรงนั้น ตอไม้หรือว่าปลา ตอไม้หรือว่าปลาลมแรงนะครับ อู้ยขึ้นฝั่ง ติดหญ้านะเลยอู้ยกัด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  โอ้โหโดนนะครับ เว้นเว้นนะครับเว้นเว้น เว้นเว้นตัวมันโกรธหรือเปล่า ตัวมันโกรธหรือเปล่านะครับ เว้นยัง โอ้โห ไม่อยากเอามาเลยนะครับ แต่ไปโดนตามันแล้วนะครับ ทะลุทั้งสองตาเลย โอ้โห เอานะครับตัวเล็กๆมันเดี๋ยวมันพิการนะ เนี่ย มันเกี่ยวเวลาโดนดึงออกมันจะ โดนโอเค เล็กๆก็เอา โควิด ตก ทอดได้นะครับ ช่วงโควิดกินอยู่อย่างประหยัด ช่วงโควิดกินอยู่อย่างประหยัดตัวเล็กๆก็เอาหมดนะครับ กัดทำไม ครับเดี๋ยว ลองเดินเลาะไปตามแนวคลองนะครับ เผื่อจะมีตัวตรงจุดโค้งนั้นมี น้ำกระเพื่อมกระเพื่อมอยู่นะครับสำหรับบริเวณนี้นะครับเป็น คลองนะครับซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยสาหร่ายเยอะมากนะครับสาหร่ายเต็ม แล้วก็ถ้าตีนก็ ตัวก็ค่อนข้างที่จะน้อยนะครับไม่มีแต่วันนี้เนี่ยเดี๋ยวจะ ลองเดินเลาะไปเรื่อยๆนะครับสักระยะนะ มาดูกันนะครับจุดนี้ น่าจะมีตัวลุ้น ลองโยก จุดนี้จุดหนึ่ง ตัวออกมากัดอุ้ยมดเอ้ย ยุงกัด เว้นออกมากัดอุ้ย เว้นออกมากัดนะครับ หนึ่งตัว เว้น กัดเบาจังเลย เว้นเหลือเกิน เว้นเหลือเกินเว้นเหลือเกินดูมันกัดไป โอ้โหโดนนะครับ โดน มากัดใกล้ๆนะครับ โอเคนะครับไซส์สวยอยู่ ไซส์สวยนะครับ อ้วน อ้วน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  โอเคนะครับไซส์สวย โอเคนะครับ สำหรับวันนี้นะครับคิดว่าก็คงเอาสัก3แต้มพอได้กับข้าวนะครับ สำหรับไม้นี้นะครับ3แต้มพอ ถือว่าได้มาตกสนุกสนุกแล้วก็มาหากับข้าว พอได้ค่ากับข้าวก็พอแล้วครับไม่ต้องเอาเยอะ โอเคครับ เดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่นะครับคลิปหน้า ก็ฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง กดติดตามให้น้าบังนะครับกดติดตามกดกระดิ่งนะครับให้น้าบัง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อๆไปนะครับก็เจอกันใหม่นะครับคลิปหน้าสวัสดีครับ